สรุปเปิดหัวศึกฟุตบอลเป๊ปซี่ลาวลีก 1 ฤดูกาล 2025-2026 ศึกฟุตบอลเป๊ปซี่ลาวลีก 1 ฤดูกาล 2025-2026 เปิดฉากขึ้นแล้วอย่างเป็นทางการในสัปดาห์แรก ซึ่งก็มีทั้งความมัน ความเข้มข้น และความน่าสนใจให้แฟนบอลได้พูดถึงทันที แม้จะยังไม่ครบทุกคู่ เพราะบางเกมถูกเลื่อนออกไป แต่ผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นก็ทำให้ตารางคะแนนเริ่มขยับอย่างน่าติดตาม ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การประเดิมสนามของช้างน้อย ที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงสุดๆ ไล่ถล่มทีมน้องใหม่ สะหวันนะเขต FC ไปอย่างขาดลอย 5-1 เก็บ 3 แต้มแรก พร้อมผงาดขึ้นจ่าฝูงตั้งแต่นัดเปิดสนาม อีกหนึ่งทีมที่เก็บชัยได้เช่นกันคือ สโมสรกองทัพ FC ที่เล่นอย่างเหนียวแน่นและเฉียบคม เอาชนะน้ำทายูไนเต็ดไป 2-0 คว้า 3 แต้มประเดิมฤดูกาลเช่นกัน ส่วนทีมอย่าง BIS Master FC ที่เปลี่ยนโฉมมาจาก Master 7 เปิดหัวด้วยผลเสมอทีมน้องใหม่แต่หน้าเก่าอย่างจำปาสักอเวเนีย ขณะที่น้ำทายูไนเต็ดและสะหวันนะเขต FC ออกสตาร์ทด้วยความพ่ายแพ้ สำหรับอีก 4 สโมสรอย่างหลวงพระบาง FC เอสรา FC Mazda GB FC และสาละวันยูไนเต็ดยังไม่ได้ลงสนาม เนื่องจากโปรแกรมถูกเลื่อนออกไป ตารางคะแนนเป๊ปซี่ลาวลีก 1 ฤดูกาล 2025-2026 สัปดาห์ที่ 1 1. ช้างน้อย FC แข่ง 1 ชนะ 1 มี 3 แต้ม ลูกได้เสีย บวก 4 2. กองทัพ FC แข่ง 1 ชนะ 1 มี 3 แต้ม ลูกได้เสีย บวก 2 3. BIS Master FC แข่ง 1 เสมอ 1 มี 1 แต้ม 4. จำปาสักอาเวเนีย แข่ง 1 เสมอ 1 มี 1 แต้ม 5. เอสรา FC ยังไม่ได้ลงแข่งขัน เลื่อน 6. หลวงพระบาง FC ยังไม่ได้ลงแข่งขัน เลื่อน 7. Mazda GBFC ยังไม่ได้ลงแข่งขัน เลื่อน 8. สาละวันยูไนเต็ดยังไม่ได้ลงแข่งขัน เลื่อน 9. น้ำทายูไนเต็ด แข่ง 1 แพ้ 1 ยังไม่มีแต้ม ลูกได้เสีย ลบ 2 10. สะหวันนะเขต FC แข่ง 1 แพ้ 1 ยังไม่มีแต้ม ลูกได้เสีย ลบ 4 เรียกได้ว่าเปิดหัวมาแค่สัปดาห์เดียว ก็มีประเด็นให้แฟนบอลได้ตื่นเต้นแล้ว โดยเฉพาะฟอร์มร้อนแรงของช้างน้อย FC ที่ประกาศศักดา พร้อมท้าชิงความเป็นใหญ่ตั้งแต่นัดแรก ขณะที่ทีมดังอย่างเอสรา FC ทีมแชมป์เก่า และหลวงพระบาง FC ทีมจากเมืองมรดกโลก ยังถูกจับตามองว่าจะโชว์ผลงานได้สมกับความคาดหวังหรือไม่ เมื่อถึงคราวที่พวกเขาลงสนาม